คนสัตว์สิ่งของ จะต้อง รู้ถึง ธรรมทั้งหมด การทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ของธรรมทั้งหมด รู้ถึง การเกิดขึ้น การหล่อเลี้ยงรักษา การบังคับควบคุมสั่งการ จาก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ ของคนสัตว์สิ่งของ สุขเจริญ รุ่งเรือง สำเร็จ การ ถูกสร้าง ถูกเลี้ยงรักษาถูกควบคุมบังคับสั่งการ ให้มาทำหน้าที่ ทำอาชีพทำงาน อยู่ ในแต่ละ ตำแหน่งของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สามารถที่จะ รักษาพื้นที่ ขยาย พื้นที่ ครอบคลุมไปยัง นิพพานอื่นๆเพื่อรุก เข้าสู่นิพพานธรรมอื่นๆพัฒนาปรับปรุง ให้เจริญรุ่งเรือง ขึ้นไปเรื่อยๆ ด้วย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในยุคกาขาว คนสัตว์สิ่งของบางส่วน ถูกบังคับ ควบคุมสั่งการ ถูกสร้างถูกเลี้ยงรักษา จากธรรมอื่นๆที่ไม่ใช่BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จาก ธรรมโลภโกรธหลง เป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม จึงทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ ผิดปกติ ไม่สุข ไม่เจริญ รุ่งเรือง ไม่สำเร็จ ของการ เป็นชีวิต เป็นอย่างอยู่ ถูกยึด ธรรมยึดธาตุ หมดความเป็นชีวิตเป็นอย่างอยู่ไปเรื่อยๆจึงปรากฏ วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต มากมายขึ้นมาเรื่อยๆขาดแคลนปัจจัยสี่ ขาดแคลนอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ขาดแคลนพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ คนสัตว์สิ่งของบางส่วนไม่รู้ว่า รับเป็นเส้นทาง เป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้กับธรรมโลภโกรธหลง ไม่รู้จักธรรมโลภโกรธหลงเช่น คนสัตว์สิ่งของบางส่วน ถูกธรรมโลภโกรธหลงบังคับควบคุมสั่งการ ไม่รับรู้ถึงการบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษาจาก BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รู้ว่า ธรรมโลภโกรธหลง เป็นอย่างไร ไม่รู้ ว่าธรรมโลภโกรธหลง ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ทั้งระดับละเอียดทั้งระดับหยาบ การรู้ถึงธรรมโลภโกรธหลง จึงไม่ เป็นความรู้ที่แท้จริง ยังถูก ครอบงำ ด้วยธรรมโลภโกรธหลง เป็นผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ถูกหลอกลวงว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เช่นในยุคกาขาว ที่ถูกธรรมโลภโกรธหลงหลอกลวง ว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้ถึงธรรมทั้งหมด เป็นไปตามการบังคับของธรรมโลภโกรธหลง หลอกลวงว่ารู้ถึงธรรมทั้งหมด มีธรรม โลภโกรธหลงไหลเวียนอยู่ในตัว รับการไหลเวียนของธรรมโลภโกรธหลงอยู่ในตัว ธรรมโลภโกรธหลง บังคับธาตุทั้งละเอียดและหยาบ ผู้ที่ถูกหลอกลวงโดยธรรมโลภโกรธหลง ไม่รู้ว่าธรรมโลภโกรธหลง ทำงานทั้งระดับละเอียดทั้งระดับหยาบ ดังตัวอย่างผู้ ถูกหลอกลวง ปิดบังจากธรรมโลภโกรธหลง ถูกหลอกลวงว่าเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถูกหลอกลวงให้ รวบรวมธรรมโลภโกรธหลง ทั้งละเอียดทั้งหยาบ หลอกลวงให้ รวม ธรรมโลภโกรธหลง ทั้งละเอียดและหยาบ ธรรมโลภโกรธหลง ที่เป็นส่วนหยาบที่บังคับธาตุหยาบ รวบรวมมาเป็นองค์ประกอบของชีวิต ของร่างกาย ซึ่งคนสัตว์สิ่งของ ประกอบ ขึ้น ด้วยธาตุทั้งละเอียดและหยาบ ผู้ไม่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานถูกหลอกลวงโดยธรรมโลภโกรธหลง รวบรวมธรรมโลภโกรธหลงทั้งละเอียดและหยาบ ประกอบธาตุทั้งละเอียดและหยาบ จาก การบังคับควบคุมของธรรมโลภโกรธหลง ประกอบขึ้นให้เป็นชีวิตเป็นอย่างอยู่ ถูกหลอกลวงว่าเป็น ผู้รู้ ดังนั้นเมื่อ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไม่ รับ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานให้ธรรมโลภโกรธหลง เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานให้ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโส ถ่ายทอด BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโส ทั้งละเอียดและหยาบ ถูกหลอกลวงจากธรรมโลภโกรธหลง ถูกหลอกลวงว่าเป็นผู้รู้ จะไม่รับ การถ่ายทอด ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโลทั้งละเอียดและหยาบ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแนะนำ ให้เปลี่ยนธรรมโลภโกรธหลง ทั้งระดับละเอียดและหยาบ ให้เป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลทั้งละเอียดและหยาบ ผู้ไม่รู้ ถูกหลอกลวงจากธรรมโลภโกรธหลง ว่าเป็นผู้รู้ จะไม่ปฏิบัติตาม จะยังสั่งสม ธรรมโลภโกรธหลงทั้งระดับละเอียด ทั้งระดับหยาบ ถูกหลอกลวงว่า เป็นผู้รู้ และยังสั่งสมโลภโกรธหลง ทั้งระดับละเอียดทั้งระดับหยาบ ดังที่ปรากฏ ในยุคกาขาว ผู้ที่มุ่ง หลุดพ้นจากธรรมโลภโกรธหลง แต่ยังถูกธรรมโลภโกรธหลงหลอกลวง ต้มตุ๋น ให้รับธรรมโลภโกรธหลง ไม่ให้ปล่อยวาง ให้ยึดมั่นในธรรมโลภโกรธหลง ยังยึดมั่นถือมั่นธรรมโลภโกรธหลงทั้งระดับละเอียดทั้งระดับหยาบ ผู้มุ่ง หลุดพ้นจากธรรมโลภโกรธหลง แต่ยัง ถูกธรรมโลภโกรธหลง บังคับควบคุมได้ ยังยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางในธรรมโลภโกรธหลง ยังรับ ธรรมโลภโกรธหลง ที่บังคับทั้งระดับทั้ง ละเอียดและหยาบ มุ่งที่จะ หลุดพ้นจากธรรมโลภโกรธหลง แต่ไม่รู้ ว่าธรรมโลภโกรธหลง ทั้งระดับละเอียดและหยาบ เป็นอย่างไร จึงยัง สั่งสม รวบรวมธรรมโลภโกรธหลง ทั้งละเอียดและหยาบ เช่นมีธรรมโลภโกรธหลงทั้งระดับละเอียดและหยาบอยู่ในตัว ถูกหลอกลวงจากธรรมโลภโกรธหลง ไม่ให้ ปล่อยวาง ไม่ให้ยึดมั่นถือมั่น ใน BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้สั่งสมธรรมโลภโกรธหลงทั้งระดับ ละเอียดทั้งระดับหยาบ เพราะไม่รู้ ว่าธรรมโลภโกรธหลง ในระดับละเอียดหมายถึงอะไร ไม่รู้ธรรมโลภโกรธหลงในระดับหยาบหมายถึงอะไร เราจึง รู้ว่าในยุคกาขาวมีคนสัตว์สิ่งของ ถูกหลอกลวงต้มตุ๋น ให้รับธรรมโลภโกรธหลง ทั้งระดับละเอียดทั้งระดับหยาบ เช่น รับ ธรรมโลภโกรธหลง ในระดับหยาบ มาเป็นองค์ประกอบของร่างกาย ของชีวิต จึงทำให้ร่างกาย มีองค์ประกอบ หยาบ ที่เป็นธรรมโลภโกรธหลง จึงทำให้ ขาดแคลนปัจจัยสี่ ทำให้ร่างกาย ถูกทำลาย ไม่สามารถจะรวมเป็นร่างกายอยู่ได้ เป็นโรค เป็นการทำลาย จากธรรมโลภโกรธหลง ในระดับหยาบ ธรรมโลภโกรธหลงในระดับละเอียด หลอกลวง ว่าเป็นผู้รู้ ทำได้ดี ทำได้ถูกต้อง ในชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เป็นอยู่ ไม่ให้เปลี่ยน เป็นชาวศิวิไล ยังดำเนิน ชีวิตเป็นยังอยู่ ของ ยุคกาขาว ยังไม่ รักษาศีลห้า ไม่รักษาธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษาธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่ง หมายถึงธรรมโลภโกรธหลง ทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพราะถูก หลอกลวงปิดบังจากธรรมโลภโกรธหลง ถูกหลอกลวงว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ชีวิตเป็นยังอยู่จึงไม่ เป็นชีวิตเป็นยังอยู่ของ ชาวศิวิไล ยังอยู่ในยุคกาขาว ยังไม่ยอม ที่จะเปลี่ยนเข้าสู่ยุคชาวศิวิไล ชีวิตเป็นยังอยู่จึงขาดแคลนปัจจัยสี่ เจออุปสรรคปัญหาวิกฤตชีวิตมาก ขึ้นไปเรื่อยๆ จึงเบียดเบียนตัวเอง เบียดเบียนคนสัตว์สิ่งของ มากขึ้นไปเรื่อยๆ ถูกบังคับโดยธรรมโลภโกรธหลง ให้ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรมให้กับตัวเอง ให้กับคนสัตว์สิ่งของอื่นๆ ทำลายตัวเอง ทำลายคนสัตว์สิ่งของอื่นๆ ไม่เป็นพี่น้องกัน ไม่เป็นพ่อแม่ลูกกัน ไม่เป็นผู้ที่รัก ผู้ที่เมตตาผู้ที่เอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ไม่อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ไม่ปลอดภัยกับตัวเองกับผู้อื่น ถูกหลอกลวงปิดบังจากธรรมโลภโกรธหลง ว่าชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นชีวิต เป็นยังอยู่ของชาวศิวิไล ซึ่งชีวิตเป็นยังอยู่ไม่ได้เป็นชาวศิวิไล เป็นผู้ที่ยังอยู่ในยุคกาขาว โดยรายละเอียดของชาวศิวิไล เป็น รายละเอียดที่จะต้องค้น คว้า ที่จะต้องแก้ ที่จะต้องหยุด วิกฤต จากธรรมโลภโกรธหลง เปลี่ยนให้เป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นธรรมผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ซึ่งเป็นธรรมสร้างชาวศิวิไล สร้างยุคชาวศิวิไล ด้วยการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดทุกอนุเวลา หยุดวิกฤตหยุดปัญหาหยุดอุปสรรค หยุดความเป็นผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน เปลี่ยนธรรมทั้งหมด ให้เป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดคับแคบเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นชาวศิวิไลที่สมบูรณ์ เป็นประเทศชาวศิวิไล เป็นยุคชาวศิวิไลที่สมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆรักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษานิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ มีตัวตนเที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ตลอด ที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป เชิญพวกเราทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรกันต่อจ้ะ